รายงานผลหลังจากการเปลี่ยน ชุด ปุ่มกด ย้อนกลับนะครับนี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นปุ่มกดของเดิมนะครับ แล้วก็แกนปุ่มกดที่เป็นสนิมติดนะครับ แล้วก็หักนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ของเดิมนะครับ ระบบกลไกก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็สามารถกดสั่งงานได้ตามปกตินะครับ อันนี้ต่อสายชาร์จ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จที่ 61% ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกติ เซ็นเซอร์ heart rate นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะกดสั่งงานมีเสียงนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ สามารถกดสั่งงานได้ตามปกติ นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ปุ่มย้อนกลับนะครับ แล้วก็ขัดกระจกนะครับ หน้าปัดให้เหมือนใหม่เลยนะครับนี่นะฮะ ก็บางเคสทำได้บางเคสทำไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ